ทุกคนเคยล้างลำไส้กันบ้างไหมคะ เอ๊ะทำไมเราถึงต้องล้างใช่ไหมคะ ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยเราอะทานอาหารกันทุกวันนะคะ อยู่กันมา 10 ปี 20 ปี บางคน 30-40 ปีแล้วนะคะ ยังไม่เคยล้างลำไส้เลย การที่ลำไส้เราสกปรกนะคะ เป็นตัวที่นำพาโรคต่างๆ มาหาเราเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะอะไรนั่นเหรอคะ เพราะว่าลำไส้จะมีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงร่างกาย แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีสิ่งสกปรกหรือตะกรันต่างๆเนี่ยมันมาขวางทางเอาไว้ ลำไส้ก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารต่างๆ เข้าไปได้ เป็นที่มาของการที่ไม่ว่าเราจะทานอาหารดีแค่ไหน ทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์มากแค่ไหนทำไมก็ไม่ค่อยเห็นผลสักที หรือต่อให้เห็นผลก็ไม่ 100% ค่ะ นั่นคือสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เรากินอะไรก็ไม่เห็นผล ก็เพราะว่าลำไส้เราสกปรกนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการล้างลำไส้ เราก็คงจะต้องนึกถึงเรื่องของการดีท็อกซ์ด้วยผลิตภัณฑ์สำหรับดีท็อกซ์ลำไส้กันใช่ไหมคะ แต่จะดีไหมคะ ถ้าวันนี้เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งที่ให้มากกว่าการดีท็อกซ์หรือล้างลำไส้ แต่ยังช่วยให้ผิวพรรณคุณขาวสว่างกระจ่างใส ช่วยเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญสิ่งที่ยอดปรารถนาของทุกคนก็คือ ช่วยทำให้รูปร่างเราดีขึ้นด้วยค่ะ และนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า NUBERRY วิตามินไฟเบอร์ดีท็อกซ์นั่นเองค่ะทำไมถึงมีทั้งวิตามินทำไมถึงมีทั้งไฟเบอร์แล้วก็ดีท็อกซ์เหรอคะ เรานะคะได้ไฟเบอร์ที่สกัดมาจากเบอร์รี่หลากหลายชนิดมากๆ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเบอร์รี่เนี่ยเป็น superfood ที่ให้วิตามินกับร่างกายเนี่ยได้เยอะมากๆ และเบอร์รี่นะคะยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะและทำให้ผิวพรรณเราอะสดใสขึ้น เพราะว่าอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ หลากหลาย ดังนั้นนะคะ เวลาเราจะดีท็อกซ์เนี่ยเขาบอกว่าเราไม่ได้ถ่ายแค่ของเสียออกไป แต่ว่าเรายังมีการขับเกลือแร่หรือวิตามินบางส่วนในร่างกายเราทิ้งออกไปด้วย เราจึงมีการเติมวิตามินตัวนี้ใส่เข้าไปด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณทำการดีท็อกซ์ค่ะ คุณจะไม่ต้องกังวลเลยว่าร่างกายคุณจะขาดเกลือแร่หรือขาดวิตามิน แต่ในทางกลับกันนะคะจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยได้รับวิตามินเข้าไปในร่างกายมากยิ่งขึ้นด้วย รวมทั้งนะคะยังช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานได้ดีมากๆ เพราะเรามีสารสกัดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า GOS หรือที่เรียกว่า กาแลคโตโอริโอแซคคารายค่ะ GOS เนี่ยโดยปกติแล้วเราจะเจอในไหนรู้ไหมคะ เราจะเจอในน้ำนมแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่ทานนมแม่เห็นไหมคะ ก็จะมีภูมิต้านทานที่เยอะกว่าเด็กทั่วๆไป ดังนั้นถ้าเราได้รับ GOS ที่มากพอ ก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ สุดยอดเลยค่ะสำหรับวิธีทานนูเบอรี่นะคะ1ซองผสมน้ำเย็นย้ำนะคะว่าน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาห้ามน้ำร้อนห้ามน้ำอุ่นนะคะใส่ในขวด shake ค่ะน้ำประมาณ1แก้ว shake ให้เข้ากันค่ะแล้วดื่มทันทีให้หมดแก้วเลยนะคะสามารถทานได้ทั้งก่อนนอนนะคะหากใครที่ต้องการที่จะควบคุมหรือดูแลน้ำหนักเนี่ยแนะนำให้ทานก่อนมื้ออาหารนะคะเพราะว่าจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นค่ะและที่สำคัญนะคะหากเราทานก่อนนอนเช้าตื่นมานะคะวิตามินดีท็อกซ์ตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็จะทำการขับถ่ายออกมาฝากไว้เลยนะคะว่าสำหรับใครที่กำลังทุกข์ทรมานเกี่ยวปัญหาของการขับถ่ายนะคะ3วันก็แล้ว5วันก็แล้วยังถ่ายไม่ออกอย่าปล่อยเอาไว้นะคะปัญหานี้อาจจะส่งผลกับคุณได้ในระยะยาวนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงหรือมะเร็งลำไส้ก็แล้วแต่เมื่อร่างกายเราไม่ขับถ่ายเนี่ยก็จะดูดซึมเอาสารพิษที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ไปเลี้ยงร่างกายทำให้เราเกิดอาการอะไรรู้ไหมคะปากเหม็นกลิ่นตัวแรงนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเป็นสิวผิวพรรณก็ไม่สดใสดังนั้นหันมาดีท็อกกันเป็นประจำนะคะเพื่อช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงได้มากยิ่งขึ้นค่ะนึกถึงดีท็อกซ์เมื่อไหร่นึกถึงวิตามินไฟเบอร์นูเบอรี่นะคะ